เมื่อวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ผมและทีมครูผู้ช่วยได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรเรื่องสอนแบบโต้ตอบและการมีส่วนร่วมของนักเรียนด้วย ClassPoint ปอเนาะไฮบริดท่าอิฐศึกษา โดยได้อบรมให้กับคุณครูผู้บริหารโรงเรียนท่าอิฐศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ของชาวมุสลิมในจังหวัดนนทบุรี โดยในวันดังกล่าวนะครับก็มีคุณครูเนี่ยให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 ท่านกันเลยทีเดียว บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ โอเค
อ่า
เข้าที
PowerPoint เนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นอีก นิด
อ่า
ก็ใส่เสียงในสไลด์ได้
มันก็มากด play
หมด
ใช่ไหมครับ passcode แล้วหลังจากนั้นเขาจะ
เปิดเทอมแล้วอาจารย์เป็นไงบ้าง ตอบ A B C D โอเค ผมจะกดให้ตอบนะครับ ตอนนี้แอบเฉลยไปแล้วนะครูศาสนาได้เปรียบอยู่แล้วอาจารย์มาละเห็นไหมว่าทำไมมันนับอะไรอย่างเงี้ยนะ11วินะครับ เดี๋ยวผม
ห้าอันดับใช่ไหมอาจารย์
5อันดับด้วยนะครับ
หรือว่า
แสดงว่าเอกฉันท์เนาะ ช่วย insert add slide นิดนึงครับ
ใช้แบบ
พูดได้อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ เรากดไปดูข้างล่างได้ครับว่าส่งมาแล้ว
อ่า
โปรแกรมไหนที่เดี๋ยวขอดูโปรแกรมดู KineMaster นี่มีคนตอบกี่คนตัดวิดีโอ ปึ๊บ มีอาจารย์ตอบหนึ่งท่าน
อ่า
บางทีอาจจะมีคนที่ไม่อยู่ห้องแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็กด new passcode แต่ว่าอันนี้3คนนะครับอาจารย์ยังเหลืออีก70คนอาจารย์ยังมีเวลาอยู่นะอีก
เออ
อาจารย์ยังส่งทันนะครับผมให้เวลาอีก
อ่า
4 นาที 5 นาทีนะ
เป็นไงกันบ้างครับนั่นก็คือความสนุกสนานที่เกิดขึ้น
ใครที่ยังไม่ได้
ก่อนการอบรมการใช้โปรแกรม ClassPoint ซึ่งเป็นการสาธิตการสอนวิชาภาษาอาหรับให้คุณครูเห็นภาพรวม
ครับในช่วงแรกของการอบรมเนี่ยเราก็ได้สาธิตให้คุณครูได้ลองเป็นนักเรียนได้เล่นเกมนะครับผมเองก็ได้ทำการสอนวิชาภาษาอาหรับนะครับชื่อวิชาผมคือเรียนอาหรับแบบไม่หลับนะครับ ก็ได้นำเสนอไปหลายๆหัวข้อนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าถึง ClassPoint อย่างง่ายๆเพราะว่า แค่นักเรียนมีมือถือแล้วเปิดไปที่ classpoint.app แล้วก็ใส่โค้ด เป็นตัวเลขที่คุณครูมอบให้นักเรียน นะครับแค่นี้นักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Interactive Quiz นะครับหรือคำถามที่จะมีการโต้ตอบกับคุณครูและนักเรียนเนี่ยมันมีทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกคือ Multiple Choice ครับก็คือ แบบทดสอบหลายตัวเลือกนะครับซึ่งก็ A B C D นั่นแหละฮะที่คุณครูใช้กันบ่อย นะครับแล้วก็ Word Cloud ครับ Word Cloud เนี่ย ถ้าจะแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือการ ตอบหรือคำตอบแบบจัดกลุ่มข้อความนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับ เว็บแอปอื่นๆอย่างเช่น Mentimeter นะครับ หรือเว็บอื่นๆที่เอาไว้รวบรวมคำตอบ คำตอบใดที่มีคำตอบเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อมาคือ Short Answer ครับ Short Answer คือคำตอบสั้นๆ อันนี้คุณครูก็สามารถเลือกที่จะให้นักเรียนเนี่ยตอบ แบบระบุชื่อหรือไม่ระบุชื่อก็ได้ นะครับแล้วก็ Slide Drawing นะครับ วันนี้ผมได้ให้คุณครูได้ลองลากเส้น นะให้นักเรียน ให้คุณครูเป็นนักเรียนแล้วก็ลากเส้นโยงเส้นนะครับซึ่งเราก็เอาไปประยุกต์ได้ในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ Image Upload ครับ Image Upload ก็คือการให้ที่ให้นักเรียนสามารถที่จะส่งภาพมาตอบคุณครูได้เลย ดังนั้นการบ้านหรือว่ากิจกรรมก็จะสนุกยิ่งขึ้นนะครับบางทีอาจจะให้นักเรียนเนี่ย ตอบคำถามครูแต่ว่าไม่ต้องตอบเป็นข้อความแต่ให้ตอบเป็นรูปภาพแทน หรือตอบแบบเป็นอีโมจิแทน นะครับหรือ ให้นักเรียนส่งเป็นภาพถ่ายแทนนะครับก็ทำให้ ห้องเรียนเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับเรามาดูก่อนว่าใครตอบเร็วสุด
อ๋อนี่อ๋อดูได้ว่าใครตอบเร็วสุด
ดูได้อาจารย์หนึ่งเนี่ยอาจารย์แอบตอบอะไรมา
อันนี้สาธิต อ่า
Correct กี่เปอร์เซ็นต์
เนี่ยเวลาอาจารย์ไปสอนจริงๆอาจารย์ก็ดูได้ว่าสมมติอาจารย์มีข้อสอบ10ละหมาดยังอะไรเงี้ย ตอนนี้มีคนตอบมา16 17คนแถมเรารู้ได้ไงว่า
ก็คือ ไปติดตั้งปลั๊กอินของ ClassPoint แล้วก็
ได้
วิธีการทำให้เป็น
วิธีการใช้คอร์ส
ในช่วงท้ายการอบรม
โปร
โอเค
จะทำยังไง
ก็ได้บทสรุปว่า ClassPoint จะมาเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การเรียนการสอนของครูสะดวกสบาย และมีประสิทธิภาพ โดยเครื่องมือนี้สามารถให้เราทำงานบน PowerPoint เพื่อสร้างแบบทดสอบตอบโต้กับนักเรียนในที่เดียว ลดความยุ่งยาก โดยไม่จำเป็นต้องนำเนื้อหาหรือสื่อการเรียนการสอนไปนำเสนอในโปรแกรมอื่นแยกต่างหาก แต่เราสามารถใช้ ClassPoint ร่วมกับ PowerPoint และนำเสนอสื่อการเรียนการสอนหรือแบบทดสอบในที่เดียวจบนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ทุกอย่างเสร็จสิ้นภายใน PowerPoint ตั้งแต่การสร้างแบบทดสอบแบบโต้ตอบไปจนถึงการรวบรวมคำตอบแบบสด และการบันทึกผลลัพธ์ให้เราด้วย และในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณไทย ClassPoint ที่มอบโค้ด 3 เดือน เป็นรางวัลให้กับคุณครูที่ร่วมสนุกกับเกม และมอบโค้ด 1 เดือน ให้กับคุณครูปอนอท่าอิฐที่ร่วมอบรมในวันนี้ ทางวิทยากรอาจารย์สมคิดลีวันอาจารย์ธีรยุทธ์ยังสิริ และทีม Muslimthai หวังว่าคุณครูจะได้รับความรู้ที่มีประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย และหวังจะเห็นรอยยิ้มที่เพิ่มขึ้นในห้องเรียนของคุณครูทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ